อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดียามเช้านะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมบ้านเราณตอนนี้นะครับ ตอนนี้เวลา เวลาเท่าไหร่ เวลาแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ นี่ครับน้ำท่วม น้ำค่อยๆเอ่อล้นนะครับ นี่ครับน้ำเชี่ยวน้ำแรงนะครับ ไอ้ป้อมอะ
Aibo.
ไอ้บ่ไอ้ดาเล่ละ
Ayo, siapa di situ nah?
เออไอ้ดาเล่ละ
Dah ya?
ได้เย่
Saya ni nak tengok situ dah tu.
อ่าเดี๋ยว
Dah.
นี่ครับบรรยากาศหลังบ้านนะครับ ครับทุกคนนี่คือบรรยากาศของเช้าวันนี้ครับ หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้นะครับ เช้านี้ก็น้ำท่วมนะครับ หลังนี่คือหลังบ้านครับ ตอนนี้ผมมาดูสภาพของเล้าไก่ครับ เห็นว่าไก่อยู่ฝั่งนู้นครับ สองสามตัวนะครับ นี่ครับ รถจมเลยนะครับ ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับ ทุกคน <coughs> หลังจากที่ผ่านประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
Oh.
เห็นเห็นไหมครับ
Dah ya, kita tu ya dah.
น้ำขึ้น สูง กว่าเดิมที่ผมถ่ายก่อนหน้านี้นะครับ
Dah ya.
เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ แต่อาย
Hah?
แต่อาย
Ya ai.
อ่ะ
Boleh tak?
บุเย่
Boleh.
อืม
Kalau nak beli pakai.
Ipa di mana? Hmm, pak pak. Oh, ai kan hai. นี่ครับ เห็นไหมครับ น้ำขึ้นสูงกว่าในบ่อแล้วนะครับ ตอนแรกผมที่ผมถ่ายน้ำข้างข้างนอกนี้ ลดกว่าต่ำกว่าน้ำที่อยู่ในบ่อปลานะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะปิด ตะข่ายนี้นะครับ ป้องกันปลากระโดดนะครับ นี่ครับ โอ้ ขึ้นสูงกว่าเดิมนะครับ อ่ะ ไก่ผมไม่รู้หายไปไหนแล้ว
Paman.
Ya.
Bunyi ke air tu.
Eh?
Tu.
Mana apa?
Buka gambar.
Ah, kurang masyum mak. Aiboh.
Aiba.
Hmm. Kita mak selai ya.